เริ่มต้นครับสิบสี่ฮะ มาเลยครับ ปืนใหญ่ อ่าปืนใหญ่ มวลสี่ร้อยกิโลกรัม วางอยู่บนพื้นราบที่มีสัมประสิทธิ์นะครับสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานจนระหว่างปืนใหญ่เท่ากับ ศูนย์จุดห้า มิว เค อันนี้ เอ็ม สี่ร้อย ถ้าปืนใหญ่ยิงลูกปืนมวล เก้าจุดแปด กิโลกรัม M ครับ ลูกปืนด้วย งั้นขอสร้างความแตกต่างเล็กน้อยนะครับ สร้างความแตกต่างเล็กน้อยอันนี้เป็น เอ็ม หนึ่ง อันนี้เป็น เอ็ม สอง แล้วกันเพราะมันมีปืนใหญ่กับลูกปืนไม่เท่ากัน ยิงออกไปในแนวระดับครับด้วยความเร็ว สี่สิบ เมตรต่อวินาที สี่สิบ เมตรเป็นความเร็วของลูกปืนนะครับดังนั้นก็ต้องเป็น V เบอร์สอง อ้าวพี่แล้วเออ ลูกเอ่อตอนแรกฐานปืนมันมันอยู่เฉยๆอะแสดงว่าฐานปืนคือมันเป็นอะไรเป็นศูนย์สิครับน้อง U เป็นศูนย์ U เป็นศูนย์ความเร็วต้นเป็นศูนย์ อ่า อ้าวงั้นถ้าเกิดเราไปหมูหมูหมีหมีนั่นจะเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวก่อนอ่านคำถามก่อน ปืนใหญ่จะถอยหลังระยะกี่เซน โอ้โหเจอคำนี้ไปนี่คือ ต้องวิเคราะห์ก่อน เอ๊ะ ปืนใหญ่ถอยหลังแล้วอะไรมันไปข้างหน้าวะ อ่ะถ้าดูตามภาพแอนิเมชันนะครับ ยิงลูกปืนออกไปนะครับ อันนี้เป็น วี สอง อยู่แล้วแน่นอนอันนี้เป็น เอ็ม สอง เอ็ม สอง คือ เก้าจุดแปด อันนี้ทดไว้ให้ด้วยนะครับ ทีนี้พอยิงออกไปครับปืนใหญ่มาต้องดีดไปข้างหลัง ดีดออกไปข้างหลังนี้ ทันไหมครับ ดีดออกไปข้างหลังแบบนี้ครับ ดีดออก เวลาดีดออกเนี่ยความเร็วตัวนี้เป็นความเร็วของอันที่หนึ่ง V ตอนปลายตอนที่หนึ่ง V คือความเร็วตอนปลายของปืนใหญ่นะเป็น วี หนึ่ง อ้าวถ้าวิเคราะห์แบบนี้ครับมี วี หนึ่ง ด้วยมี วี สอง ด้วยมีมี M ด้วย และ M ปืนใหญ่ก็คือ เอ็ม หนึ่ง นี่แหละเท่ากับสี่ร้อยกิโลกรัม